สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้วครับ มาทำกินอยู่ง่ายๆเมนูบ้านๆมื้อนี้ครับ
ชูรสหน่อยเดียวหนึ่ง
นี่ก็หัวกระเทียม หั่นซอย นี่ก็พริกเม็ดสุกหั่นซอย นี่ก็พริกแกงพริกแกงนี่ก็ตำเองนะครับเนี่ย นี่มาทำกินง่ายๆบ้านๆนี่ก็ต้นหอมครับ เก็บสดๆมาจากสวนมาหั่นซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ ใบกะเพราพร้อมมีดอกกะเพราด้วยเนาะ เนี่ยเวลาไปผัดแล้วจะได้กลิ่นหอมๆครับนี่ ผัดหมูครับนี่เตรียมพร้อมทำอยู่ทำกินเมนูง่ายๆบ้านๆของแซ่บของชอบครับ นี่ก็ชิ้นหมูครับชิ้นหมูสับครับนี่หมูสับเอามาใส่
ค้ากระทะไว้ ก็เอา
รวนในกระทะเนาะครับผม
ผงชูรสมาใส่
รวนในกระทะให้เขาเริ่มสุกๆเฮิมๆหมาดๆสักหน่อยเนาะก่อนจะผัดเนาะครับ นี่มาคนๆรวนๆ รวนๆให้ หมูสับนี่ เขาเริ่มสุกเฮิมๆหมาดๆสักหน่อยเนาะนี่เพื่อรับกลิ่นคาวสักหน่อย นี่รวนก็เริ่มที่ พอหมาดๆเฮิมๆพอดีแล้วครับนี่ นี่แหละนี่แหละ ได้กลิ่นหอมขึ้นมานิดหน่อยแล้วครับ เติมน้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยเนาะนี่จะได้ผัด อีกครั้งหนึ่งให้ได้กลิ่นหอมๆขึ้นมาอีกเนาะ
พอผัดกระเทียม
ใส่ตามไปด้วยหัวกระเทียมสับหั่นซอย ผัดให้เข้ากันครับ ตามไปด้วยพริกเม็ดสุกหั่นซอย ผัดให้เข้ากันอีก ครั้งหนึ่ง ให้ทั่วถึงเข้ากันกับหมูสับ ให้รัวนัวรัวรัวทั่วกระทะครับ
ใส่
นี่ครับ มาตามไปด้วยพริกแกงชอบเผ็ดมากก็ใส่ มากชอบเผ็ดพอดีก็ใส่พอดีเนาะนี่จัดลงไปเลย นะ ผัด คนๆให้เข้ากัน รวนๆให้เข้ากันทั่วกระทะให้ได้กลิ่นหอมๆ โอ้โห กลิ่นควันไอความ หอมนี่ระหุยขึ้นมาเลยเข้าจมูกนี่ครับโอ้โหกลิ่นนาอยู่นากินครับ ปรุงน้ำปลาเพิ่มความเค็มลงไปครับตามชอบนะครับ นี่แล้วนี่แล้วได้กลิ่นหอมของน้ำปลาเข้ากันก็ ขัว หมูสับนี่กลิ่นหอมครับ กลิ่นหอมมากๆเลย จับตามไปด้วยน้ำมันหอย นี่ครับเพิ่มความแซ่บความนัวขึ้นมา นี่ สีสันเริ่มจัดจ้านจัดจ้านขึ้นมาแล้วครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อย
มันจะหวาน
พอมีความหวานนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยผงนัวเนาะชอบก็ใส่บ่ชอบก็บ่ต้องใส่เนาะเพื่อขยายลิ้นเพิ่มความแซ่บขึ้นมา โอ้โห จัดจาน เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะนี่ครับ มาครับมาใส่ไปด้วย พระเอกของเรา ยอดใบกะเพราพร้อมดอกกะเพราอ่อนๆครับ นี่แหละครับผม
ต้นหอมใส่
มาตามไปด้วย นางเอกของเรานี่ต้นหอมครับต้นหอมหั่นซอย เก็บสดๆมาจากสวนนะครับยามหิวยามอยากเก็บมาทำอยู่ทำกินตามแบบวิถีบ้านๆปลาสายเปนะครับ จัดลงไปเลย
แล้วใส่ต้นหอมนี่แหละกินตอนพัก
สีสันชวนหิวครับกลิ่นหอมชวนอยาก น้ำลายแตกจวดๆแล้วครับนี่ครับ เปิดเทอ นี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมอยู่พร้อมกิน พร้อมตักใส่
มือแตะดูเอา
ชามบิ๊กบิ๊กจัมโบ
ต่อยดูต่อย้ดูพอละปิดไปว่ะ
มาตักใส่ชามบิ๊กบิ๊กเลยครับนี่โอ้ยเยอะมากเยอะมาก ตามหิวตามอยากเลยครับ จัดเต็มจัดเต็ม นู่นเลยครับ เอาให้หมดเลยพร้อมน้ำด้วย นี่ครับ เอาไว้สดกินราดข้าวกินแซ่บๆเนาะข้าวสวยก็แซ่บข้าวเหนียวจ้ำตุ้ยกินก็แซ่บครับ
นี่
โอ้โห
ต้องใส่น้ำไว้มันน้ำ
มาครับโอ้โห กลิ่นไอความร้อน ละหุยเลยมากินมาชิมออเดิร์ฟก่อนกินจัดเต็มครับ โอ้โหถูกสุขอนามัย ร้อนๆเลย
ดีแหละ
อือหือ จำ
ปลูกก็ไว้กิน
แซ่บมากแซ่บมาก
หอมผักมาพัดใส่กิน ปลูกไว้กินตัว ไม่เอาไอ้หมูส้มทอดแต่ก็ไข่